อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ เหรียญบล็อกคล้าย
ตาย สีแตก
เหรียญบล็อกแปลก ถ้าบล็อกไม่มีผดนี่หามานาน แม่เสียดายเป็นบล็อกมีผด ถ้าไม่มีผดนี่ผมรับซื้อเหรียญละหกพัน มีผดหมดเลย เขาได้พร้อมกันนะนะ พอเปาะ เก้าเจ็ดอ้าวเหรียญสองสี่เก้าเจ็ดพอเปาะเหรียญนี้เอาพันเดียว มีพ่อขายปีศูนย์ห้าด้วย พี่สาครปิดหนึ่งพันครับ อ้าวเหรียญพ่อขาย ศูนย์ห้า เหรียญนี้ อ่ะพระใต้มีคนถามอยู่ เดี๋ยวค่อยให้เขา เข้ามาดูแล้วกัน ใครอยากได้พระใต้เขาเจ้าของบ้านเขียนมาให้หมด เพราะคายนี่เก่งมาก อันนี้สองหมื่นสี่ขอออกองค์หนึ่ง นะครับ เอาออกองค์หนึ่ง แล้วที่เหลือ เอา สองหมื่นห้า คุ้มอยู่แล้วแต่ละถุงที่ผมจัดให้เนี่ย อ้าวใส่ไข่ปลาก่อน อ่าฉะนั้นเริ่ม ถุงนี้ ด้วย พ่อเฮงบ้านขอม ไม่ค่อยเจอนะครับเนื้อใบลานกับเนื้อผง นี่พระผง หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอม หายากจริง แล้วพ่อเฮงใช้แล้วเฮงคู่เนี้ย หมื่นหนึ่งไม่รู้จะหาซื้อได้หรือเปล่าเหรียญพ่อเฮงวัดบ้านขอมอีก นี่ อยู่ด้วยกันเลย ปิดตาพ่ออี อ่ะพร้อมยังอันนี้ผมแบ่ง แยกแล้วนะครับ ปิดตาพ่ออี สวยด้วย ไม่บินไม่กระเทาะองค์นี้ เอาหกพัน หกพันทันพ่ออี นี่ครับวัตถุมงคลที่ได้พลังจิตพ่ออีเต็มเต็ม
พี่จอร์จคิงปิดค่ะ
พี่จอร์จกิง อ้าว เหรียญยันดวงพ่อพิน เหรียญยันดวงใหญ่พ่อพิน นะยันดวงใหญ่พ่อพินเอาหมื่นสอง ยันดวงใหญ่หลวงพ่อพินวัดอุบลเอาหมื่นสองครับ ไม่เจอนานแล้วครับยันดวงใหญ่หลวงพ่อพิน ยันดวงพ่อพินยังไงก็ไม่เจอ ต้นตำรับ เหรียญยันดวง นี่ยันดวงพ่อพินวัดอุบล ไม่ค่อยเจอแล้ว อันนี้ปูสุกโพไซทอง เสก ที่วัดชิโนรสนะครับ อันนี้ปูสุกโพไซทองนะ จะรู้จักกันไหม นะครับเขาเรียกพ่อเงินแห่งแดนอีสาน ส่วนอันนี้ โคนสมอหลวงพ่อเงินในหอมหลังจานอุ นี่ เหรียญพ่อเต๋ พันเดียว นางกวักพ่อเต๋ โคนสมอพ่อเงินเอาหกพันห้า หลังจานปลุกหลวงพ่อมาจานไม่ได้แล้ว พันเดียวพี่จอร์จคิงหกพันห้าโคนสมอพ่อเงิน เนี่ยพ่อเงินดอนยายหอม ที่แบบหลังจาน นะครับไม่เจอกันง่ายๆ แม่ พอเฮงบ้านขอมนี่ไม่รู้ว่า แฟนเพจนี่ นะ ที่เล่นมาใหม่ๆไม่ค่อยรู้จัก อันนี้ต้องไปเลี่ยมก่อนเหรียญยันดวงให้ไปในถุงนี้ตกใจเลย อ้าวเหรียญปู่สุขโพไซทอง ปลุกเสกวัดชิโนรสพร้อมมาสั่งกระจาย เอาพันแปด
พี่ไพรัตน์ปิดค่ะ
พี่ไพรัตน์ปิดพันแปด ปู่สุขโพไซทองเขาเรียกท่านหลวงพ่อเงินแห่งแดนอีสานใต้ แหม่ เสือพระวงศ์ปริวาสเหรอครับ เอาเสือเนี่ย เอาไปใช้กันองค์ละห้าร้อย ที่เหลือเก็บ องค์ละห้าร้อยบาทเสือพระวงศ์
ที่เหมาปิดยันดวงหมื่นสอง ค่ะ
พี่เหมาปิดยันดวงหมื่นสองไม่เจอนานแล้วครับยันดวงพ่อพินต้นตำรับอ่ะพี่เหมาไป
เสือมีพี่ณัฐวัฒน์หนึ่งตัวนะคะ พี่พีทหนึ่งตัวค่ะ
พี่ณัฐวัฒน์พี่พีท
พี่พาราดอนสองค่ะ
พี่พาราดอนสอง อ่าพี่ณัฐวัฒน์พี่พีทพี่พาราดอนจบ ปู่สิมถ้ำผาปอง นะปู่สิมถ้ำผาปอง พันเดียว ปู่สิมถ้ำผาปองพันเดียว พี่ไปรัตปิดหนึ่งพัน อันนี้ วัดท่าพระ นี่เป็นพิมพ์หลวงพ่อเกสร ปู่โต๊ะเสก เนี่ยสมเด็จที่ปู่โต๊ะเสก ของวัดท่าพระ นะเอาปู่โต๊ะเสกเหรอเอาสองพันแล้วกันเอา ใช้คู่ได้หมดเลยครับเหรียญยันดวงครับใช้คู่กับเหรียญเงาะได้มหาละรวยได้ นะอันนี้ปู่โต๊ะเสกนะครับ เอาสองพันหลวงพ่อเกสร โอ้อันนี้ โอ้มีเหรียญกรมหลวงชุมพร หลังปู่สุข ถุงนี้เหรอครับ แม่ใครเก็บถุงนี้ได้นี่งานวิจัยผมนะพ่อแพรอีก ขอพ่อแพรออกองค์แล้วกันนะ อ่ะถุงเนี้ยเอาพ่อแพรออกองค์หนึ่ง เอาหมื่นหกแล้วกันครับ พ่อแพรไม่ได้มีอะไรมากแต่เป็นบาร์ที่ผมชอบที่เหลือเอาหมื่นหก
ชนทิชาปิด
หมื่นหกครับ คือหมื่นหกเนี่ยชุดเนี้ย พี่ชนติชาสบายใจได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ โอ้ยพ่อลีเนื้อผง ตาแผ่นดินหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด องค์ละสองพันแปดองค์ก็หมื่นหก
หมื่นห้าพี่พระพ่อพระแม่ปิดนะคะ
อันนี้มีพ่อลีเนื้อผงด้วย โอ้ย ที่เหลืออีกบานครับแถมปูสุกให้อีกเต็มเลย ปูสุกหลังกรมหลวง อ่ะ หมื่นหกพันบาท พี่ชนสิชา โอ้ถุงนี้มีแผ่นปั๊มหลวงพ่อโสธรด้วย มี เขียนเต็มไม่หมดทุกหลวงพ่อ แหมมีมีดด้วย ถุงนี้เจ็ดพัน เอา เอา ไม่ได้รื้อดูจริงอะเนี่ย เอาเก้าพันแล้วกันนะ ถุงนี้เอาเก้าพันบาท
พี่ทวีปิดค่ะ
โอ้พี่ทวี อ่ะถุงนี้พี่ทวีเกินคุ้มครับผมบอกเลย อย่างเยอะ เอาเหรียญไปส่องกันให้ฉ่ำหัวใจ อย่างเยอะ มีพ่อสมชายด้วย วัดเขาสุกิมอ่ะอย่างเยอะตรงนี้ เอาไป แม่เหรียญบล็อกกระสาบปู่สิม อ่ะเอาหมดเนี่ยเลยนะเอาไปเจ็ดพัน เอาไปเจ็ดพันบาทให้หมดเลย ได้ไปเนี่ย ดูไลฟ์ผมไปหยิบพระมาส่องไป พระดังๆทั้งนั้นนะครับ
พี่ทวีปิดค่ะ
พี่ทวีปิดหมดนี้เจ็ดพันอ้าว เหรียญละพันเจ็ดเหรียญก็เกินแล้วครับสิบเหรียญก็กำไรแล้วโอ้โหนี่หลายร้อยเหรียญ นะครับ พ่อแพร ผมเช่าพ่อแพรทีเดียวนี่ หลายหลายบาทนะ สองหมื่นห้าห้าร้อย เนี่ยผมเช่าพ่อแพรนึงอะทีนึงหลายหลายตังค์นะ นะครับ ทำไงได้ก็ผมเป็นคนชอบพ่อแพร ผมขับรถชนคนเองอะ เนี่ย นั่งอยู่ในรถกับเจ้าอ้ำเจ้าอ้ำขับอยู่ด้วยกัน อันนี้พ่อผันสระบุรีเหรียญ แทงคอหมูเอาว่าไปแทงคอหมูยังไม่เข้าอ่ะแขวนคอหมูอ่ะลองเหรียญพ่อผันนะ อันนี้พ่อแพร ใครอยากเก็บพ่อแพรแข่งกับผม มีแผ่นปั๊มพ่อแพรให้ด้วย แล้วก็แผ่นปั๊มพ่อผัน นะครับ ตรงนี้ เอาเอาไปแบ่งกันเก็บพ่อแพรด้วยนะ แล้วก็อันนี้ เอาหมื่นหนึ่ง แผ่นปั๊มพ่อแพร แผ่นปั๊มพ่อผันสระบุรีคุณไปถามคุณ search เหรียญแทงคอหมูคุณเจอพ่อผันเลย ลองแขวนคอหมูแล้วแทงเขาจะเชือดหมูไม่เข้า สมเด็จพ่อแพรผมเลือกที่จะไม่แกะดู ไว้งั้นเดี๋ยวเสียดาย เป็นสิบสิบกว่าองค์อะ สิบกว่าองค์องค์ละพันก็ต้องหมื่นหนึ่งแล้ว พิทวีโอ้พิทวีเก็บพ่อแพรสบายใจครับ เดี๋ยวผมนับให้แต่แผ่นปั๊มพ่อผันเนี่ยติดไว้ในบ้านได้เลยนะครับ ทำแผ่นปั๊มนี่ทุนสูงนะแอดมินแยกแผ่นปั๊มก่อนแผ่นปั๊มพ่อแพรแผ่นหนึ่งก็ไม่ได้ถูกหรอก ประเมินค่าไม่ได้กันสำหรับพุทธคุณพ่อแพร อันนี้มีหนึ่งองค์ สององค์สามองค์สี่องค์ แพรสี่พันด้วย ห้าองค์ตะกรุดทองคำสามกษัตริย์ด้วย ตะกรุดทองคำทั้งนั้นเลยนะครับที่เขาเขียนเนี่ย เนี่ยโอ้เป็นชุดที่ฝังตะกรุดทองคำหมดเลยอ่ะพี่ทวีผมไม่ได้แกะดูเนี่ย เห็นไหมฮะเป็นชุดที่ฝังตะกรุดทองคำหมดเลยครับ เนี่ยเขาทำบุญมาตะกรุดทองคำหมดเลยครับ สี่ห้า เดี๋ยวนะสิบสิบห้าองค์สิบห้าองค์องค์ละพันก็หมื่นห้าแล้วครับ เอาให้พี่ทวีผมก็ดีใจ เนี่ยตะกรุดทองคำสองดอก โอ้เป็นชุดฝังตะกรุดทองคำหมดเลยพี่ทวี เนี่ยเขาเขาทำบุญมาเขาเขียนไว้เลยเนี่ยฮะ ชุดตะกรุดทองคำหมดเลย ครับ นี่ผมได้ปู่สุขของขอมมา อันนี้ เป็น วัดอิน ล้อพิมพ์อาจารย์อันนี้พระครูสังฆรักษ์เงินวัดอิน ส่วนอันนี้ชุด ปู่สุขวัดของขอม เอาล่ะใครอยากได้พระที่ทันปู่สุขแน่ๆ ผมเก็บไว้คู่เดียว ที่เหลือให้องค์ละ สองพันห้าร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า องค์ละ สองพันห้าร้อย บาท นี่ครับพระหลวงปู่สุข ที่ทันปู่สุข แน่ๆพี่สันทัศน์พี่จอร์จคิง พี่อิทธิโรธพี่พรุ่งนี้มีความสุขและพี่ ประพบถึงที่พี่ประพบ ถึงที่พี่ประพบ อ้าว นี่ส่วนใครอยากได้ สมเด็จวัดอิน องค์นี้ เอาสามพัน สามพันบาทสมเด็จพระครูสังฆรักษ์เงินวัดอินสามพันบาท หลังปั๊มตา นะครับนิยม
พี่ไพรัตน์
พี่ไพรัตน์นี่เก็บแบบนี้สบายใจ พี่รอดแขนแม่อันนี้พ่อเดิม งานวิจัยของผม รูปหล่อพ่อเดิมต่างวัด พร้อมกับกีบบัวพ่อเดิมมาด้วยกันเลยเห็นไหม รูปหล่อพ่อเดิมต่างวัด มาพร้อมกับ กีบบัวพ่อเดิม อ่ะแฟนเพจผมเอาไปคนละองค์ เนี่ยรูปหล่อพ่อเดิมนะครับ ต่างวัดเนี่ย เอาไปองค์ละ สองพันห้าร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ องค์ละ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย มีให้สี่องค์พี่พิสิทธิ์ พี่ดัสนาพี่ทวีพี่ไพรัตน์จบครับที่ผมอ่านมา ถุงนี้ หมื่นห้า หมื่นห้าแน่ๆมีพ่อเดิมละ มียี่ห้าศตวรรษ แหมยี่ห้านี่เป็นพระที่แขวนคอแล้วสบายใจเป็นยิ่งนัก เหรียญเนื้อเงินพ่อเกษม มีหน้าพองงารุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรก อันนี้ข้างในมีตะกรุดวิ่ง อืม เอาตรงนี้ เอาเฉพาะตรงที่เห็นเนี่ยนะ อ่ะ พอเดิมไม่ค่อยได้ให้ใครวันนี้ให้ เอาตรงเนี้ยเอาเฉพาะตรงที่เห็นเนี่ยนะเอาไปหมื่นห้า พองารุ่นแรก กับยี่ห้าศตวรรษเนี่ยหมื่นห้าแล้ว พอเดิมพอเกษม
พี่พิจิตรค่ะ
แถม แหมพองารุ่นแรกจานเต็มเหรียญเลย ยี่ห้าศตวรรษ ใส่ซองให้เขาหน่อย ยี่ห้าแขวนคอองค์เดียวนี้ก็ถือว่า มั่นใจ นี่สวย หมื่นห้าเท่ากับได้กำไรเป็นพ่อเกษมพ่อเดิม คอน้ำเต้าพ่อแช่มเหรียญสร้างชาติ อ่ะโอเคแอดมิน ถุงนี้เอาแปดพัน เอาแปดพัน ถุงนี้เอาแปดพัน
พี่สุภกรเหล่าสิทธิ์ค่ะ
ที่สุปกรณ์เราจะได้อะไรบ้าง จะได้เมฆกสิทธิ์วัดอนง เมฆกสิทธิ์ วัดอนง หลังยัน ไม่ต้องไปเสียตังค์องค์เป็นล้านอันนี้วัดอนงเหมือนกัน นะครับ ให้เป็นเมฆกสิทธิ์ของวัดอนงให้เป็นพระครูนวมให้เป็นปีสองพันห้าร้อยก็ต้องแพง ส่วนอันนี้เป็นพระสังฆจาย เนื้อผงน้ำมัน เก่ากึก โอ้โหอันนี้เป็นพระพุทธ บอกเป็นพ่อเดิมก็ได้เลยเพราะนี่งานช่างแกะพระยุหะอยู่แล้วอ้าว กดเก้าให้ผม ห้าตัว แต่อันเนี้ย คุณเลี่ยมทองแขวนได้เลยเนี่ยวัดอนงนะ ปางซ่อนหาใช้แทนองเป็นล้านได้ กดเก้าให้ห้าตัว อันนี้หมื่นห้า ถุงเนี้ยผมจำได้ถุงเนี้ยผมเอาสองหมื่นแล้วกันเอาสองหมื่นบาทถุงเนี้ย พี่พิสิทธิ์คุงใจเย็นครับถุงนี้เอาสองหมื่น
สองหมื่นพี่จตุพงศ์ค่ะ
พี่จตุพงศ์จะได้ เหรียญพระแก้ว นี่ก็เป็นหมื่นแล้วครับพอช่าง สองสี่เจ็ดห้า โอ้เหรียญหลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร แล้วเนี่ยเหรียญอาจารย์เอมอยู่สถาพร นี่ก็เหรียญหลายตังหายากอาจารย์หลวงพ่อสำเนียง อันนี้เหรียญหลวงพ่อสำเนียง ไม่มีผดด้วยหายากบล็อกไม่มีผด โอ้เอาเอาแล้วก็อันนี้เหรียญ ทักษิณมิ่งมงคลส่วนอันนี้ เป็นวัวธนูพ่อสั่งวัดนาการตม วัวธนูพ่อสั่งนากันตมเนื้อคลั่ง พุทรา แพ็ควัวดีๆนะลูก กดเก้าให้ผมหน่อย โอ้แต่ที่เด็ดจริงก็คือเหรียญปูเอม อยู่สถาพร เหรียญหลวงพ่อสำเนียงบล็อกไม่มีผด แล้วก็พระแก้ว สองสี่เจ็ดห้าปูเข็มเสกเพราะเปลี่ยนเสกกันเนี่ยแล้วก็วัวธนูพ่อสั่งวัดนาการตมนี่พ่อสำเนียงหมดเลย นี่แหละครับ ได้วัตถุมงคล กลับไป search Google เกี่ยวกับพระแต่ละอย่างที่ได้ไป เหรียญนี้สองหมื่น อ่ะไม่เป็นไรทุนสองหมื่น เพราะจงหน้าใหญ่ เหรียญหลวงพ่อจงหน้าใหญ่ สวยๆเขาว่าเป็นล้าน อันนี้ก็พอสวยแล้วกัน สวยๆเขาว่าเป็นล้านอันนี้พอสวย เก็บไว้ใช้ได้ไหมเนี่ย เหรียญพ่อจงรุ่นแรก พี่ทวีอยู่ไหม พี่ทวี ถุงเนี้ยผมเอาพี่ทวีแปดพัน ให้พี่ทวีคนเดียวนะ ถุงเนี้ยเอาแปดพัน เพราะว่าในเนี้ยพ่อแพร เอ็ม สิบหก หันข้างเนี่ยนี่เป็นชุดพ่อแพรทั้งหมดเหมือนกัน โอ้ชุดนี้เยอะมาก
พี่ทวีปิดค่ะ
เนี่ยเอาแปดพันให้พี่ทวีเป็นสายตรงพ่อแพรไปเลยท่านเดียว แปดพันบาท ชุดพ่อแพรเนี่ยถ้าขออะไรได้นะขอให้แพ็คดีๆเลยผมศรัทธาพ่อแพรมากนะแอดมิน พ่อลีเนี่ยมาถึงผมเนี่ยผมซื้อตลอดผมบอกเลย ผมเป็นคนที่ชอบพ่อลี โอ้ผมได้สมเด็จหลังตาแผ่นดินมาเยอะนะ เห็นไหมมีหลายพิมพ์ด้วย พ่อลีวัดอโศการาม อ้าวใครอยากได้พ่อลี ใครอยากเก็บพ่อลี เหมือนผม พ่อลีนี่ที่สุดแล้ว
มีปูหมุนไหมครับ
โหใหญ่ เคลือบ โหใหญ่ก็คงเป็นหมื่น อ่ะถือว่า อ่ะผมเอาเฉพาะตาแผ่นดินเก็บไว้เป็นกำไร หมดเนี่ยผมเอาเท่านี้พ่อลีอ่ะ ให้แบบเกินคุ้ม ให้แบบเกินคุ้ม โอ้พี่จอร์จคิงปิดไปก่อนพี่สุทินเอาง่ายๆนะครับ อันนี้เนื้อผง เนื้อผงก็เป็นหมื่นแล้วครับ
พี่จอร์จคิงปิด ของหนู
นะฮะ
ครับผม
ชุดพ่อลีทั้งหมดเนี่ย
เหมาพอดี
เนี่ยนี่องค์เป็นหมื่น เนี่ยสองหมื่นแล้วผมให้หมดเลยเนี่ยเอาเก็บพ่อลีเป็นเพื่อนผม ให้ราคานี้จะมีประเด็นดราม่าหรือเปล่า ให้ราคานี้จะมีประเด็นดราม่าหรือเปล่า ไม่เป็นไรเอา